สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพุทธข่าว ไอ ที ครับพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้จะมาพูดถึง หก สิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนซื้อ iPhone สิบสอง ครับ ใครอยากรู้เนี่ยก็ต้องดูประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มส่งมอบเครื่องนะครับสำหรับผู้ที่ พรีออเดอร์บางประเทศแล้วด้วยสำหรับ iPhone สิบสอง Series เป็น iPhone ที่ทรงพลังเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มี feedback จากผู้ใช้งานที่เอาไปใช้งานจริงเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันและในวันนี้นะครับเราได้รวบรวมข้อมูลบางส่วนที่เป็น feedback จากผู้ใช้งานเนี่ยเอามาฝากกันด้วยครับ อันดับที่หนึ่งคือปัญหาที่อาจจะเจอก็คือสีถลอกครับ สีลอก มีรายงานจากบล็อกเกอร์ในประเทศจีนนะครับ โดยได้มีการเปิดเผยว่า iPhone สิบสอง เครื่องโชว์ที่วางอยู่ที่ Apple Store แห่งหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าด้านข้างของตัวเครื่องมีอาการสีลอก ให้เราได้เห็นกันแบบชัดเจน ซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่มีคนใช้งานเนี่ยจับใช้ทดลองมากจนเกินไปดังนั้นหากคุณต้องการที่จะถนอมตัวเครื่อง iPhone สิบสอง ให้คงสภาพสวยๆเอาไว้ อาจจะต้องติดฟิล์มนะครับรอบตัวเครื่อง หรืออาจจะใส่เคสตลอดเวลาเพื่อลดการสีลอกของตัวเครื่องนั่นเองครับ ข้อที่สองก็คือกระจกกล้องแตกเองครับ นักเขียนจากสื่อ Android Pencil นะครับที่ได้รับเครื่อง iPhone สิบสอง ไปใช้เช่นเดียวกันอีกคนหนึ่งก็ได้พบปัญหากระจกแตกเองบริเวณชุดโมดูลกล้องโดยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ทำตกเลยนะครับ เพราะหากทำตกก็จะต้องมีร่องรอยการกระแทกบริเวณมุมใดมุมหนึ่งของตัวเครื่องด้วย โดยหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าปัญหานี้เกิดจากการที่โครงสร้างของงานประกอบที่มีการเว้นว่างระหว่างบริเวณเส้นเสารับสัญญาณด้านข้างของตัวเครื่อง ทำให้ฝากระจกของกล้องหลังเนี่ยบางส่วนไม่ได้ติดแนบสนิทเป็นแผ่นเดียวกัน เป็นการเปิดช่องให้กระจกมีโอกาสแตกได้ง่ายขึ้น ดังนั้นหากต้องการป้องกัน body ของตัว iPhone สิบสองอาจจะต้องใส่เคสกันกระแทกอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะกระจกของกล้องในตัวชิ้นเลนส์เนี่ยอาจจะแตกได้ง่ายด้วย ข้อที่สาม ขอบเครื่องบาดมือ สื่อจากประเทศจีนได้เปิดเผยรายงานของผู้ใช้งาน iPhone สิบสอง บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ได้มีการอัปโหลดภาพบาดแผลที่มีการบาดของตัว iPhone สิบสอง โดยบางส่วนเนี่ยอ้างว่าเกิดจากการที่จับตัวเครื่องแน่นจนเกินไป เพราะกลัวเครื่องหลุดออกจากมือนะครับเจ้าดีไซน์ของตัว iPhone สิบสอง ที่ไม่เอื้อต่อการจับถือเหมือนแต่ก่อน อาจจะทำให้ตัวขอบเนี่ยบาดมือในที่สุดก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ใช้ใน Weibo บางส่วนก็ได้ใช้ iPhone สิบสอง แล้วเปิดเผยว่าไม่พบปัญหาดังกล่าวในกลุ่มผู้ใช้บางส่วนด้วยนะครับ ซึ่งหากใครที่ต้องการความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับ ไม่อยากโดน iPhone บาดมือ ก็อาจจะต้องใส่เคสขอบนิ่ม หรือเคสที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ เพื่อช่วยลดความคมของขอบของตัวโทรศัพท์มือถือเอาไว้นะครับ ข้อที่สี่ ห้าจี ใช้ไม่ได้ถ้าใส่สองซิมนะครับ อันนี้เนี่ยเราเคยมีการอัปเดตไปแล้วส่วนหนึ่งแหละ แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเหมือนกัน เราก็เลยนำมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ Apple ประกาศบนหน้าเว็บไซต์อย่างชัดเจนว่า iPhone สิบสอง Series ทุกรุ่นได้รับการใช้งาน ห้าจี ได้จริง แต่หากเราใส่สองซิมนะครับ หรือ Dual SIM Mode เนี่ยจะไม่สามารถใช้ ห้าจี ได้ และระบบจะทำการสลับจับคลื่น สี่จี แอล ที อี แทน และหากเปิดใช้งานแบบ Low Power Mode หรือโหมดประหยัดพลังงานก็จะไม่สามารถใช้งาน ห้าจี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกเว้นผู้ใช้งานกำลังรับชมคอนเทนต์ประเภทวิดีโอหรือสตรีมมิ่ง ระบบจะทำการสลับไปที่ ห้าจี ให้อัตโนมัติ ดังนั้นหากใครที่ต้องการซื้อ iPhone สิบสอง Series เพื่อใช้งาน ห้าจี เป็นหลักก็ต้องใช้งานได้แค่ซิมเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อที่ ห้า ใช้หัวชาร์จเดิมไม่ได้นะครับ ปีนี้ iPhone สิบสอง Series เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนสายชาร์จจาก Lightning to Type A เป็น Lightning to Type C หรือพูดง่ายๆก็คือสายชาร์จอีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C ทำให้คนที่ใช้สายชาร์จของอุปกรณ์ iPhone รุ่นเก่าไม่สามารถใช้งานร่วมกับสายชาร์จที่แถมมาให้ในกล่องหรือ iPhone สิบสอง ได้นะครับ ยกเว้นคุณจะเป็นเจ้าของตัว iPhone สิบเอ็ด Pro หรือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาก่อน เนื่องจากตัวเครื่องเป็น Type C ทำให้ใครที่เพิ่งขยับมาเป็น iPhone สิบสอง เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งาน iPhone รุ่นก่อนหรือ Android บางรุ่น ก็สามารถเอาสายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ตัวนี้ไปเสียบชาร์จได้นะครับ ข้อที่ หก MagSafe ติดไม่แน่นเท่าที่หลายคนคิดนะครับ ปิดท้ายด้วยตัว MagSafe อุปกรณ์เสริมรูปแบบใหม่ที่ประกอบเข้ากับหลัง iPhone สิบสอง Series ได้อย่างแนบสนิทโดยใช้แม่เหล็กนะครับเข้ามาช่วยในส่วนนี้แต่หนึ่งในอุปกรณ์เสริมของ Apple ทำมารองรับ Magnet ด้วย แต่อีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมของ Apple ที่ทำมารองรับตัว MagSafe อย่างเคสกระเป๋าเงิน Wallet Case ที่หลายสื่อต่างประเทศได้รีวิวอุปกรณ์ชิ้นนี้กัน กลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่เหล็กที่ยึดอยู่ระหว่างเคสกับ iPhone สิบสอง ติดไม่แน่นสนิทเท่าที่ควร ทำให้ Wallet Case สามารถหลุดออกจากตัวเครื่องได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อนำ iPhone สิบสอง ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงซึ่งอาจทำให้ต้องระมัดระวังการใช้งานอุปกรณ์เสริม MagSafe เป็นพิเศษก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆคืออุปกรณ์เสริมหลุดง่าย โอกาสพังก็ง่ายด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข้อมูลประกอบการพิจารณาสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือมาใช้ iPhone สิบสอง ก็ต้องพิจารณาเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณอาจจะต้องเจอในตรงนี้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย